กินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับเจ๊ครับข้าวหมูแดงที่ผมซื้อมาฝากฮะ
ก็พอราคาเจ๊ว่า
พอเหรอ
พอกับราคาแหละ
ไม่โดนเลยเหรอ
โอ๊ย
มีคนอยู่ไหมคะ
และที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่คนเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูขอนั่งหน่อยได้ไหมคะเจ๊
โอ๊ย ลี่
ลี่ไง
เธอหายไปไหนตั้งนานนั่ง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 มานี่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 
โอ๊ ยคิดถึงเจ๊มากเลยค่ะ
อุ้ยหายไปไหนตั้งนานเนี่ยฮะ
หนูไปทำงานอยู่ที่เยโซมาค่ะเจ๊
ฮะ
เยโซค่ะ
โซ
โอ้ยไม่ใช่โซโซอะไรหรอกค่ะคุณเจ๊ ยะโสค่ะ
ปะโท เจ๊ก็นึกว่าโซเกาหลี
ก็นี่ไงกำลังจะอธิบายให้เจ๊ฟังไงคิดว่าเจ๊ต้องไม่เข้าใจแน่ๆเลยที่เขาบอกยะโซเนี่ยนะ
นึกว่าไปอยู่กับดีจำกึม โอ้
มันคือยะโสไงครับยะโสธรไงไม่ได้เจอกันตั้งนานนะลี่นะวันนี้จะมาทำอะไรที่ร้านเราดีครับ
โอ้ยอยากจะมาทำเล็บค่ะเอาให้สวยๆแจ่มๆเลยนะคะพี่คมสันเอาแบบที่ใครเดินผ่านมาปรูดเนี่ยมองเล็บก่อนเลยค่ะไม่มองหน้าหนูแล้วค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยนะ
เอาแบบนั้นเลยค่ะ
แบบเดินปั๊บมองแต่เล็บเลยนะเดี๋ยวจัดให้ครับว่าแต่ว่าทำขนาดนี้เนี่ยน้องลี่จะไปไหนล่ะฮะ
โอ้ยเอา พอดีว่าหนูจะไปบริจาคอาหารให้กับคนไร้บ้านค่ะแถวเสาชิงช้าค่ะพี่คมสัน
อ๋อเดี๋ยวที่เขาบอกว่ามีรถหมูแดงแจกทุกสิ่งทุกอย่างเลยยารักษาโรคเครื่องใช้เครื่องนุ่มห่มอุ้ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะเจ๊ นั่นแหละค่ะ
ที่เจ๊บอกผมตอนต้นรายการไง
ก็นั่นน่ะสิสาร
ใช่ไหมว่าที่ว่ามีรถหมูแดงใช่ไหม
ถูกต้องก็แจกเฉพาะวันจันทร์ด้วย
อ๋อ ใช่เลยครับฟังแบบนี้แล้วดีเลยนะครับพอดีพี่นะที่บ้านนะเสื้อผ้าอาหารแห้งอาหารเปียกพี่มีเต็มเลยนะอยากทำบุญพอดีเดี๋ยวคุณพี่ขอไปด้วยนะลี่นะ
มาเลยค่ะ
ไม่ต้อง เลยสาร
ทำไมอะฮะ
งานนี้นะเจ๊ส่งชิงชัยลูกก่อขนองของเจ๊ไปแล้วเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
จ้า
เร็วมากเลย
ช่วงสงสัยในกระแส
จากข่าวของรถหมูแดงใจดีต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสข่าวที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนไร้บ้านไม่น้อยเลยล่ะครับคุณผู้ชมทุกๆวันจันทร์บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจะเต็มไปด้วยกลุ่มคนไร้บ้านที่มารอคอยการแจกอาหารฟรีก็เป็นโครงการดีๆของมูลนิธิกระจกเงาเขาล่ะครับข่าวดีๆแบบนี้ผมไม่รอช้าที่จะรีบเดินทางบุกกันมาถึงที่เลยล่ะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับเจ๊ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามากันที่มูลนิธิกระจกเงาโอ้โหแถวแถววิภาวดี 62 นี่เองนะครับผมอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับเจ๊ว่ามูลนิธิแห่งนี้นี่เป็น NGO ระดับแถวหน้าของประเทศเราเลยนะครับซึ่งทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อสังคมนี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและหนึ่งในนั้นครับผมนั่นก็คือรถหมูแดงใจดีโอ้ยออกไปนี่เพื่อที่จะไปแจกจ่ายอาหารยารักษาโรคให้กับ ผู้ที่ไร้ญาติขาดมิตรนะครับผมซึ่งกำลังเป็นกระแสพูดถึงกันอย่างครึกโครมเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เราจะติดตามภารกิจรถหมูแดงกันแบบทั้งวันเลยนะครับเจ๊ครับผมอย่าพลาดครับผมเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับเจ๊ครับ เรามาถึงทันบรรยากาศการประชุมของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่จะทำหน้าที่ไปพร้อมๆกับรถหมูแดงในค่ำนี้พอดีครับ ทุกคนนี่ มีแววตาที่มุ่งมั่นมากๆเลยนะรถหมูแดงใจดีฮีโร่คันนี้อยู่ภายใต้โครงการ Food for Friends ซึ่งหมายถึงอาหารเพื่อเพื่อนเพราะฉะนั้นทีมอาสาสมัครที่จะปฏิบัติการไปกับรถหมูแดงก็ต้องทำการอบรมเรียนรู้เพื่อที่จะสื่อสารและปฏิบัติต่อคนไร้บ้านอย่างถูกวิธีนั่นเองครับ
พูดคุยกับคนไร้บ้านด้วย
ซึ่งโครงการนี้ก็เพิ่งมีมาแค่2 เดือนเกือบจะ3 เดือนเท่านั้นเองล่ะครับคุณผู้ชม แต่กว่าจะมาเป็นรถหมูแดงเป็นฮีโร่ขวัญใจของคนยากไร้ขนาดนี้ก็ผ่านการวางแผนมาแล้วเป็นปีเลยล่ะครับ แต่ตอนนี้นี่อยากจะเห็นเจ้ารถหมูแดงไม่รู้ว่าจอดอยู่ตรงไหนครับพี่เอ๋
ครับ อยู่ข้างหน้าเวทีนี่เลยครับเนาะเดี๋ยวตามไปด้วยกัน
ตรงข้างหน้านะฮะทำไมเมื่อกี้เราเดินเข้ามาไม่เห็นเจอเลยนะเดี๋ยวพี่เอ๋พาไปดูหน่อยนะครับผม
ใช่ใช่ครับ <laughs> โอเคครับผมครับผมได้ครับไปครับ
ไปครับเจ๊ครับ โอ้โห แม่เจ้าเจอแล้วสวัสดีครับคุณรถหมูแดงครับผมโหนี่กำลังดังเลย
ครับ ใช่
เรียกว่าเป็นดาราดังของมูลนิธิตอนนี้เลยโอ้
ใช่ใช่ครับเป็นที่รู้จักพอสมควร
โห นะฮะเจ๊นี่เป็นไงรถหมูแดงเราเจอแล้วนะครับตัวเป็นๆเลยนะครับผมแล้วก็แดงจริงด้วยแดงทั้งคันเลย
ครับ อืม ครับ ใช่
นะครับผมเป็นรถอะไรยังไงครับพี่เอ๋ครับผม
ครับครับไม่เล็กอยู่ มันเป็นรถ เป็นรถโมบายเนี่ยแหละเป็นรถดัดแปลงนะครับเนาะเพื่อที่จะบรรทุกในเรื่องของอาหารเรื่องสิ่งของใช้จำเป็นที่จะไปมอบให้กับคนไร้บ้านนั่นแหละ
อืม ครับ ทำไมต้องเป็นรถหมูแดงด้วยครับเพราะว่าจริงๆเราจะใช้รถ6
หมูแดง โอเค นะฮะ
ล้อหรือกระบะปกติก็ได้นะครับพี่เอ๋
โอเคเราคิดว่ามันทำเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อืม
นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารเราตอนแรกเราก็จะเป็นรถโมบายธรรมดานะครับแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดจุดสนใจความแดงของมันเนี่ยมันก็ล้อชื่อนั่นแหละนะครับเนาะก็คือหมูแดงจะ
ครับ อือ หมูแดง
เป็นหมูเขียวหมูอะไรมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะมันไม่
หมูแดงมันดูเข้าปากกว่า
ตรงตามที่มันเป็น ใช่เข้าปากกว่าใช่มันเป็นคำติดปากมากกว่านะครับก็เลยเป็นหมูแดงไปครับ
น้องหมูแดง อ๋อ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่เอ๋
วันนี้จะไปที่เสาชิงช้า
เสาชิงช้าอ๋อแค่นี้เองไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ครับเสาชิงช้าใช่ ใช่ครับ
ซึ่งแถวนั้นก็จะมีโฮมเลสหรือว่าผู้ไร้ญาติจากแถวแถวสนามหลวงอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับเขาจะมารวมตัวกันเขารู้ว่าหมูแดงจะมา2 ทุ่มของทุกวันจันทร์นะครับน้องเขาก็จะมารวมตัวกันก่อนเลยครับ
แฟนคลับก็จะมารออยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะติดตามภารกิจนะครับทั้งกับพี่เอแล้วก็
ครับ
พี่หมูแดงเนี่ยไปนู่นเลยเสาชิงช้านะครับไปดู
ครับ ครับ ครับ
ว่าแฟนคลับโฮมเลสนี่ก็จะรักใคร่ชอบพอน้องหมูแดงขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมานี่ผมจะมาแบบเป็นจิตอาสาแบบเต็มตัวเลยนะ
โอเค ได้ เอาเลยครับผมโอเค
ติดตามกันครับเจ๊ครับ
ครับ
และในช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมขนมอาหารและเครื่องดื่มโดยทีมอาสาสมัครจะช่วยกันคนละไม้คนละมือจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสัมภาระอาหารบรรจุไว้ในรถหมูแดงเพื่อจะออกเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในตอนค่ำนี้นั่นเองครับ เห็นสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยแบบนี้ของอาสาสมัครเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจแทนพี่ๆคนไร้บ้านจริงๆเลยล่ะครับ
ใช้ตะหลิวทีนี้ไปทั้งหม้อค่ะ
ไหนๆมาแล้วก็ต้องช่วยงานเขาหน่อยนะครับเจ๊ครับนี่ และอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะติดตามนะครับไปดูภารกิจของน้องหมูแดงนะครับนี่เดี๋ยวผมขอติดตามรถไปด้วยเลยแต่ว่าข้างหน้านะนั่งไม่ได้ที่เต็มฮะเดี๋ยวนั่งข้างหลังไปนะครับไปครับพี่ครับผม เจอกันครับเจ๊ สังคมไทยในปัจจุบันมีผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะหรือคนไร้บ้านเฉพาะในกรุงเทพก็มากถึง 3,140 คนเลยล่ะครับประกอบไปด้วยคนเร่ร่อนไร้บ้านคนต่างจังหวัดไร้ที่ดินทำกินผู้ป่วยข้างถนนและกลุ่มคนอื่นๆกลุ่มคนเหล่านี้ที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกันคือความหิวโหยอาการป่วยไข้ไร้ที่พึ่งและปัญหาที่เจอจากสังคมครับทำให้มูลนิธิกระจกเงาจับมือกับทางทีมอาสาสมัครทำโครงการดีๆเข้ามาช่วยเหลือซึ่งก็มีรถหมูแดงยิ้มแฉ่งคันนี้แหละครับที่เป็นสื่อกลางความสัมพันธ์ระหว่างมูลนิธิกับคนไร้บ้านให้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งเพียงลำพังนั่นเองครับ โอ้โห มาถึงแล้วครับเจ๊ นี่เสาชิงช้า ข้างในบอกว่ามืดมากเลยนะครับผมและตอนนี้นี่คนไร้ญาติก็มาต่อแถวนะครับเพื่อที่จะรออาหารแล้วก็ยารักษาโรคที่ทาง มูลนิธิกระจกเงานะครับผมได้บรรทุกใส่รถหมูแดงซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับผมมาถึงที่นี่แล้วนะครับผมโอ้โหคนเยอะมากเลยครับเจ๊ครับเดี๋ยวเราก็จะ ช่วยทางเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครจิตอาสานะครับช่วยกันแจกข้าวนะครับแล้วก็แจกยารวมทั้งดูแล พี่น้องชาวไทยของเราตรงนี้ด้วยนะครับผม จริงๆที่แถวตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเดินไปนี่ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ โอ้โหเจ๊ครับ ตอนนี้เหตุการณ์ตรงนี้แบบว่า อึกทึกครึกโครมมากเลยครับทันทีที่รถหมูแดงซุปเปอร์ฮีโร่ของเรามาถึงนี่นะครับโอ้โหน้องๆชาวจิตอาสานี่ก็แยกย้ายกันทำหน้าที่นะครับโอ้โหแบบว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะยกของกันบ้างเตรียมจะจัดแจกของกันบ้างนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยของเรานี่ก็ต่อแถวยาวไปนู่นเลยครับสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวโอ้โห โอ้โหเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะครับคนไทยมาช่วยเหลือกันแบบนี้นะแต่ผมก็อยากจะเข้าไป ช่วยเหลืออะไรน้องๆบ้างแต่ว่าน้องๆมากันเยอะมากเลยนะครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ถือว่าไม่หนักนะฮะช่วยเหลือกันครับผมชื่นใจจังเลยครับเจ๊ครับ อาจารย์แดงหรืออาจารย์วิไลวรรณจงวิไลเกษมอาจารย์ผู้สอนแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้นำทีมอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มากว่า 20 ชีวิตเข้าร่วมโครงการมาช่วยเหลือคนไร้บ้านในค่ำนี้ด้วยนะครับ
เป็นโครงการที่ดีนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีคนมองว่าวิธีการให้เป็นวิธีการที่ผิดไหมทำไมไม่ให้เขาเรียนรู้ที่จะช่วยตัวเองแต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำให้ท้ายสุดแล้วทำยังไงที่เราจะเข้าไป สัมผัสไปให้เขาเกิดความไว้วางใจแล้วเราก็จะสามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาว่าทำไมเขาถึงต้องมาอยู่นอกบ้านแล้วท้ายสุดหาวิธีการยังไงท้ายสุดเขาที่จะกลับไปอยู่ในบ้านเป็นการแก้ปัญหาสังคมแบบหนึ่งดังนั้นคิดว่ามันเป็นแค่มีนนะคะวิธีการหนึ่งการแจกเนี่ยเป็นการที่จะทำให้เราคุ้นเคยให้เขาไว้วางใจเราก่อนที่เขาจะเปิดใจกับเราตรงจุดนี้ค่ะสำคัญมาก
ภาพอาสาสมัครที่ต่างก็ช่วยเหลือกันแจกจ่ายข้าวของให้กับคนไร้บ้านสิ่งที่สัมผัสได้คือทุกคนต่างก็มีความสุขที่ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆครั้งนี้กันล่ะครับ
ประทับใจครับมันเป็น กิจกรรมที่แปลกใหม่เป็นความรู้สึกแปลกใหม่เราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนก็รู้สึกประทับใจ ที่ได้ทำครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะว่าแบบอย่างน้อยเราก็แบบได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยถึงแบบมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่แบบเราสามารถทำให้เขาแล้วแบบเราดูเขาแล้วแบบเขามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบดีใจที่แบบเป็นส่วนที่ทำให้เขามีความสุขนะคะอย่างน้อยเราก็ทำให้เขากินอิ่มได้อีกหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยค่ะ
ตอนแรกนะคะก็ไม่คิดว่าคนไร้บ้านจะเยอะขนาดนี้ค่ะพอมาถึงตกใจเฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบด้วยที่วันนี้แบบได้ลงมือเข้าครัวเองเลยพอมาถึงก็รู้สึกดีมากดีแบบจากใจเลย เหมือนแบบทำด้วยใจแล้วแบบพอเห็นพี่ทุกคนมารับข้าวแล้วแบบยิ้มแบบก็รู้สึกดี
ก็เฟลอะรู้สึกบางคนเขาแบบเหมือนยังไม่ได้รอบแรกเขายังไม่ได้เลยอะแล้วแบบบางคนแบบต่อรอบสองแล้วทั้งที่แบบคนรอบแรกยังไม่ได้กินเลยหนูก็เลยรู้สึกแบบคือคิดว่าข้าวที่ทำมาแบบพอแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยสรุปอ้าวไม่พอ
ก็อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยดูแลมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าบางกลุ่มบางคนเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจริงๆแบบว่าบางคนมีปัญหาทางบ้านแล้วก็หาทางออกไม่ได้เขาก็เลยหนีออกมาอยู่ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะบางกลุ่มคือเป็นผู้ป่วยซึ่งก็ต้องการการรักษาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากจะมีอาหารน้ำดื่มขนมนมเนยที่ทำให้คนไร้บ้านเหล่านี้ได้อิ่มท้องกันแล้วก็ยังมีหน่วยพยาบาลมาให้บริการและยังมียารักษาโรคอีกด้วยนะครับเจ๊
มีใครทำแผลไหมครับ
ดูแลกันเต็มที่ขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายที่ได้รับการดูแลจะรู้สึกยังไงกันบ้างเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ดีครับ เขาบอกเขาทำมาอิ่มไหมอิ่มดี ทำแบบนี้ดี
ก็ดีใจแหละครับก็ดี
อยากให้มีอีกไหม
มีครับผม
อยากให้มีอีกใช่ไหม
ครับผม
อยากให้เร็วกว่านี้เพราะว่าพอก่อนหน้า2 ทุ่มยายต้องหาอะไรรองท้องไง มาม่ามั่งอะไรมั่ง
แล้วเราจะตายกับไม่ตายแล้วฮะพอวิ่งก็ไปหาไม่
โอ้เรียกได้ว่าเนี่ยอาหารนี่คือมาช่วยชีวิต เราได้เยอะเลยใช่ไหม
ก็ดี ก็ยังภูมิใจเลย
และหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจทุกครั้งก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดระหว่างมูลนิธิกับทีมอาสาสมัครเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะครับเจ
ยังไงขอบคุณมากมากครับ
แรงเล็กๆแรงหนึ่งที่เมื่อมารวมตัวกันแล้วมันสามารถ สร้างสรรค์ สิ่งใหม่ๆที่ทรงพลังได้เป็นเหมือนสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง
ส่วนใครที่สนใจอยากจะเป็นทีมอาสาสมัครก็สามารถติดต่อเข้าไปโดยตรงที่มูลนิธิกระจกเงาเขาได้เลยล่ะครับเจ้าหน้าที่ยินดีรับทุกๆน้ำใจของคนไทยด้วยกันครับ รถหมูแดงรถโมบายขวัญใจคนไร้บ้านคันนี้ได้เข้ามาแบ่งปันอาหารแบ่งปันรอยยิ้มและแบ่งปันความสุขถือเป็นเรื่องดีๆและเป็นตัวอย่างดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่ทำให้รู้ว่าถึงอย่างไรคนไทยก็ไม่ทิ้งกันนะครับคุณผู้ชม
ดูแบบนี้เนี่ยมันภาคภูมิใจนะครับในความใจดีของมูลนิธิกระจกเงานะฮะที่นำอาหารเนี่ยนะครับไปแจกคนยากไร้นะเห็นแบบนี้แล้วมันอิ่มอกอิ่มใจนะเจ๊นะว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันนะซึ้ง
ใช่แน่นอนน้องสาร
ครับ
รีบๆอย่าเพิ่งอิ่มอกอิ่มใจมากมายเลยนะรีบๆเดี๋ยวน้องลี่ก็จะไปแจกไม่ทันนะ
ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวรีบฮะ
เอ้น้องลี่ขาแต่เดี๋ยวเจ๊สงสัยนะคะว่าเขาแจกเมื่อวานแล้วน้องลี่มาทำเล็บวันนี้มันจะทันเหรอคะ
ทันสิคะเจ๊เหลือเฟือเลยค่ะลีเนี่ยทารอไว้ล่วงหน้าก่อนอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะเจ๊
นี่พร้อมแล้วครับน้องลี่ครับสีนี้ครับจ้าบแน่นอนฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคแป๊บนึงนะคะเอาไปก่อนเลยค่ะ500ทิป
<laughs> จริงๆแล้วไม่ต้องทงไม่ต้องทิปนะครับเพราะว่าทำงานที่นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับน้องลี่ครับ
งั้นเก็บค่ะ
งั้นใส่กระเป๋า <laughs> แม้ถือว่าให้นะฮะอันนี้ก็ไม่ปฏิเสธอะไรนะครับขอบคุณมากครับมาเริ่มเลย
น้องลี่คะแม่เจ๊อยากรู้น้องลี่ไปรวยมาจากไหนคะถูกหวยมาเหรอ
โอ้โหไม่ได้ถูกคงถูกหวยอะไรหรอกค่ะเจ๊ ว่าแต่เจ๊เนี่ยอยากจะรวยเหมือนลี่หรือเปล่าล่ะคะ
โอ้อยากสิคะเจ๊อยากรวยมาก
ลี่มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะเจ๊มีธุรกิจดีๆผลิตภัณฑ์งามๆมานำเสนอว่าแต่เจ๊สนใจหรือเปล่าล่ะคะ
โอ้ยคือเจ๊รู้สึกว่าคลื่นไส้ไม่ค่อยสบายหน้ามืดสามที่เขาก็ชอบเรื่องแบบนี้ค่ะ
อ๋อพี่คมสัน
ครับ
พี่คมสันสนใจใช่ไหมล่ะคะ
ธุรกิจเหรอครับ
ค่ะธุรกิจค่ะ
เฮ้ยเจ๊เป็นอะไรหนักไหมฮะ
มีเวลาก็พอ
โอ้เป็นห่วงเจ๊โอ้โหเป็นห่วงเจ๊ขึ้นมาเลยฮะเจ๊เป็นอะไรไหมฮะเจ๊เป็นอะไรไหมฮะ
แบบอยู่ดีๆมันมืดไปเลยแรกๆก็ดีอยู่นะ
ดีขึ้นไหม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 
เอาแล้วอย่างนี้ใครจะทาเล็บให้ลี่ล่ะคะเนี่ย
อ๋อร้านปิดแล้วฮะ
ร้านปิดเลย
ปิดแล้วฮะอ้าวนี่ไงเจ้าของร้านป่วยฮะผมเนี่ยนะครับก็ต้องคอยดูแลเจ้าของร้านครับงั้นเดี๋ยวคุณลี่ไม่มาทำอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ
อ๋อยังไงล่ะคะเนี่ย
มาทำต่อ
ได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ารีบมาทำใหม่ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าขอฝากสิ่งดีๆเอาไว้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆธุรกิจดีๆนะคะรวยๆจะได้รวยไปพร้อมๆกันยังไงล่ะคะนะคะ เดี๋ยววันนี้รีบไปก่อนแล้วกันนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะเจ๊บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะเจ๊
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยบ๊ายบายมันแปลว่าลาก่อนแล้วป่ะ
เกือบไปนะเจ๊เนาะ
อุ้ยจะมาอีกไหมเนี่ย
ดีเนี่ยได้มันมา500
แต่เจ๊ไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ย
รอดไปเฉียดฉิวจริงๆเลยพวกเรานี่แม่
จะมาชวนทำอะไร
คำถามป่วนกวนใจเจ๊
พี่ครับ ฝรั่งมาถึงประเทศไทยเนี่ยจะเห็นอะไรเป็นอย่างแรกครับพี่
เห็นวัดพระแก้วเพราะว่ามันเป็นหน้าตาของเมืองไทยอะค่ะ
เห็นเมืองไทยค่ะ
เห็นสนามบินครับ
เห็นยักษ์ในสนามบินเพราะว่ามันมียักษ์ใหญ่ๆในนั้นลงมาเขาก็จะไปถ่ายรูป
เป็นคำตอบที่ผิดครับฝรั่งมาถึงประเทศไทยเห็น Hello